สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟเลิฟทาโร่นะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า ไม้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกนะ ว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะคบกับเขาอยู่หรือ เลิกกันไปแล้วใดๆก็ตาม ให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้น มาดูว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปก่อนนะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้าง10ถ้วย โอ้ออกมา2ใบเลย10ถ้วย ราชาถือไม้เท้า แล้วก็ The Star ตอนนี้พลังงานของคุณค่อนข้างดีมาก ดีมากเลย พัฒนาตัวเอง ทำงานเก่งนะ ทำงานเก่ง สร้างฐานะ มีความหวัง ว่าจะมีชีวิตที่ดีในอนาคต จากการที่คุณได้ลงมือลงแรง ลงทุกอย่างเลย ทั้งแรงกายแรงใจในการพัฒนาตัวเอง ในการสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต แล้วสิ่งนั้นน่ะมันก็เหมือนมีความหวังด้วยนะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง และในตอนนี้คุณเหมือนเห็นแล้วว่าชีวิตมันดีขึ้นนะ เราพัฒนาขึ้นนะ ความสุขมันเกิดขึ้นกับเรามากขึ้น ความรู้สึกดีๆมันโตขึ้น คุณมองโลกในแง่ดีมากขึ้น แล้วบางคน สามารถ ส่องประกายออร่ารัศมีของตัวเองให้ผู้อื่นได้ยินดีปรีดากับความรู้สึกดีๆกับสิ่งที่คุณเจอ เหมือนคุณแบ่งปันความสุข ความสำเร็จ หรือไวเบชั่นดีๆให้กับคนอื่นๆด้วย นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วมาดูว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า คนคนนั้นน่ะ ให้คุณนึกถึงหน้าเขาไว้นะ คนคนนั้นยังรักคุณอยู่หรือเปล่า ไม้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอก เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่าคะ The Sun Judgment The Sun Judgment 5ไม้เท้า ราชาถือถ้วย แล้วก็6ไม้เท้า ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม บอกได้เลยว่าเขารักคุณนะ เขายังรักคุณอยู่ เขายังรักคุณอยู่ แต่ว่าแม่หมอเห็นว่า คุณอาจจะทะเลาะกันหรือมีประเด็นกันไป ทำให้มีบางอย่างที่ยังติดค้างในใจอยู่บ้าง ความรู้สึกเห็นต่าง ความรู้สึกขัดแย้ง เรื่องบางเรื่องที่ความเห็นไม่ตรงกัน มันก็ยังติดอยู่ในใจของเขา ยังติดอยู่ในใจของเขา แต่ถามถึงว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า รัก ราชาถือถ้วย รักมาก ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณแบบไหน ความรู้สึกรักที่เขามีให้ มันก็ยังเป็นแบบนั้น แต่คุณสองคนอาจจะมีประเด็น อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกัน สิ่งที่ มันเกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะเป็นความขัดแย้งที่ ที่มันเป็นเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากความรักความรู้สึก ทีนี้อะไรที่มันนอกเหนือจากความรักความรู้สึกดีๆอ่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยทำให้คุณสองคนน่ะ ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปตัดสินสถานการณ์นั้นว่าเธอไม่รักฉันแล้ว เธอคงรักฉันน้อยลงอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วที่แม่หมอเห็นน่ะเขายังรักคุณเหมือนเดิมราชาถือถ้วยราชาถือถ้วยเนี่ยก็คือยังรักและเข้าใจความรู้สึกของตัวเองอ่ะเหมือนเดิมแต่มันไม่ได้ เขาเรียกว่ามันไม่ได้มีแค่ปัจจัยในเรื่องของความรักอย่างเดียวคุณสองคนน่ะมันมีปัจจัยในเรื่องงานมันมีปัจจัยในเรื่องการใช้ชีวิตในด้านอื่น ในแบบอื่นๆที่คุณจะต้อง เหมือนกับต้อง เอาชนะหรือ ทำมันให้สำเร็จอ่ะอาจจะมีการวางแผนอนาคต ไว้อยากประสบความสำเร็จอยากจะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นในเรื่องงานก็เลยให้ความสนใจในความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายอ่ะน้อยลงเหมือนไปโฟกัสที่เรื่องงานเยอะขึ้นเหมือนไปโฟกัสที่เรื่องความสำเร็จในการใช้ชีวิตมากขึ้นถ้าเกิดเขาไม่ได้คบกับคุณแล้วอ่ะเขาก็เหมือนไปโฟกัสที่ความสำเร็จในตอนนี้นะถามว่าเขายังรู้สึกดีเขายังรู้สึกรักคุณนะรักแต่ว่าโฟกัสที่ความสำเร็จจะเป็นส่วนใหญ่เขาอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินเขาอยากที่จะแบบชีวิตมันดูสดใสมากกว่านี้เขาอยากที่จะอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในชีวิตอ่ะ เพราะจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาใดๆ ถ้า แม่หมอว่าคุณสองคนนะ ถ้าเกิดไม่มีปัญหาหรือมีอุปสรรคในเรื่องงานในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวใดๆเนี่ยนะเรื่องเวลาเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ทุกอย่างมันจะราบรื่น หรือถ้าบางคนเลิกกันไปแล้วต่างคนต่างมีคนใหม่อ่ะความรู้สึกดีๆของเขาที่ยังมีให้กับคุณยังมีอยู่ วันหนึ่งถ้าเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาอาจจะคบกับคุณเป็นเพื่อน เพราะเขาไม่ได้เกลียดน่ะมันไม่มีความเกลียดชังมันไม่มีความโกรธมันไม่มีอะไรเลยในนั้นน่ะ แม่หมอเห็นอย่างนั้นนะถ้าสำหรับเคสหรือกรณีของคนที่แบบไม่สามารถกลับมาคืนดีกันได้แล้วสำหรับคนที่คุณนึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยที่อดีตไปแล้วอะไรอย่างงี้นะ ก็มีโอกาสที่จะกลับ มาญาติดีกันได้เพราะว่าความรู้สึกที่เขามีให้อ่ะเขายังรู้สึกดีกับคุณ แล้วถ้าเป็นบางคนที่ต่างเพิ่งทะเลาะกันไป ก็ให้คุณรู้ไว้เลยว่าเขาอยากประสบความสำเร็จเขาอยากมีเวลาเป็นของตัวเองเขาอยากที่จะไขว่คว้าสิ่งที่เขาต้องการก่อนถามว่ารักคุณไหมก็รักนี่แหละแต่ไม่อยากมีปัญหา แล้วส่วนคนที่อยู่ด้วยกันคบกันอยู่ แต่คุณอยากจะรู้ว่าเขารักคุณหรือเปล่าเนี่ยก็แน่นอนที่สุดว่าเขารักคุณความรักมันก็ยังคงอยู่นี่แหละแต่มันมีปัจจัยอย่างอื่นปัจจัยในเรื่องอื่นปัจจัยในเรื่องการไขว่คว้าหาความสำเร็จการเติบโต เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลยอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกดีๆให้กับคุณไม่ได้แสดงความรักเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้แต่ให้รู้ไว้เลยว่าเขาก็รักคุณ นะ เขาอยากจะเปลี่ยนโชคชะตาของเขาให้มันดีขึ้นกว่านี้เท่านั้นเอง เขาอยากบอกอะไรอีก The Hangman 8 ดาบ 3ไม้เท้า มันมีการรอคอย The Hermit ต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้ความพยายามแล้วก็1ไม้เท้า ต้องใช้ความพยายามในการที่จะกลับมา Six of Cups การกลับมา อย่างที่บอกไป เอาเป็นเคสที่เลิกกันไปก่อน เลิกกันไปแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาแน่นอนในเมื่อเขาสำเร็จแล้ว เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาจะกลับมา ต้องรอ เขาต้องให้เวลา ตรงนี้เขาน่าจะไปโฟกัสในเรื่องงานนะ ไปโฟกัสในเรื่องความสำเร็จ คุณไม่ต้องห่วงหรอก เขารัก เขาไม่มีใคร เขาไม่ได้รักใครมากไปกว่าคุณเลย แต่เหมือนเขาไม่ไปโฟกัสที่เรื่องความรักนะ ไม่ไปโฟกัสที่เรื่องความรัก เพราะตอนนี้ถ้าเกิดเขาโฟกัสที่เรื่องความรักเนี่ย เขาจะทำในสิ่งที่เขาทำได้ยากมากๆ เขาจะทำในสิ่งที่เขาต้องการได้ยากมากๆอะ ดังนั้นขอแค่คุณเข้าใจเขา สิ่งที่เขาคิด เขาคิดถึงคุณ เขาส่องคุณ เขา เวลาเขาอยู่คนเดียวอะ เขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอด ถ้าเกิดเขาเป็นคนไกลด้วยเนี่ย เขาก็ได้แต่เฝ้ามองว่าวันหนึ่งเขาจะได้มาเจอคุณ วันหนึ่งจะได้คุยกัน วันหนึ่งที่เขาสานฝันของเขาได้สำเร็จแล้วเนี่ย หวังว่าคุณจะยังโสด หวังว่าคุณจะยังไม่มีคู่ หวังว่าคุณจะรอเขา อะไรแบบนี้เลยนะ เป็นประมาณนี้ แต่โปรเจกต์ของเขาในอนาคตข้างหน้าในเมื่อเขาสำเร็จแล้ว เมื่อไหร่เขาจะกลับมาหาคุณแน่นอน เพราะมันมี6ถ้วยอยู่ในใต้สำรับ บ่งบอกว่าเขาจะกลับมาแน่นอน และถ้าคนที่คบกันอยู่ล่ะ คนที่คบกันอยู่เขาก็อยากถ้าประสบความสำเร็จปุ๊บ เขาจะ เหมือนกับเอาความรู้สึกดีๆที่คุณต้องการคืนมา เพราะในตอนนี้เขาอาจจะให้ไม่ได้เหมือนช่วงโปรโมชั่นแน่นอน เพราะเขามีความตึงเครียด เขามีความเครียดในการที่ สร้างเนื้อสร้างตัว จะให้มาคอยแบบประคบประหงม หรือจะให้มาคอยแบบเอาอกเอาใจกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ตรงนี้เขายังให้ไม่ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งเขา บรรลุเป้าหมายของเขา เขาทำให้คุณสบายใจในเรื่องของ การเงินการงานหรือ ฐานะครอบครัว มันดูมีความมั่นคงมากพอแล้วเนี่ย เขามีเวลาให้คุณเสมอ คุณอยากไปไหน คุณอยากทานอะไร เขามีเวลาให้คุณเสมอ จริงๆ เขาเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของความสำเร็จมากๆ คนคนนี้เขาจริงจังในเรื่องความสำเร็จมากๆ โดยที่เขาอาจจะไม่หวานเลย ไม่หวานกับคุณเลย ดูเหมือนเป็นคนไม่ใส่ใจ ดูเหมือนเป็นคนไม่รัก ดูเหมือนเป็นคนแบบเฮ้ยเธอหมดรักฉันแน่เลยอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆในใจของเขาอ่ะ เขาโฟกัสในเรื่องของ ความสำเร็จมากกว่า แต่เขาว่ารักคุณนะ เขาว่ารักคุณ เขาก็นึกถึงวันคืนเก่าๆ วันคืนดีๆ แต่เหมือนเขาไม่ใช่คนหวานไง เขาไม่ใช่คนที่แบบ จะต้องมาโฟกัสที่เรื่องความรัก มันเลย ทำให้เขาต้องตัดใจอะไรแบบนี้เลยนะ ทำให้เขาต้องตัดใจ 5 ดาบ 5 ดาบ The Lover 3 ดาบ The Fool แล้วก็7ถ้วย ใต้สำรับเป็น The Moon ก็มันมีประเด็นอยู่ด้วยในบางคนนะ มีประเด็นอยู่ด้วยว่า3ดาบกับ The Lover เนี่ย ในตอนนี้ถ้าสำหรับเคสของคนที่ ห่างกันไปแล้วอะคุณก็มีคนคุยใหม่แหละ คุณก็มีคนคุยใหม่ เพราะเขายังเข้ามาไม่ได้เขาเลิกโฟกัสที่ความรักไปเลย เพราะเขาเห็นคุณมีคนใหม่แล้ว เขาเห็นคุณคุยกับคนใหม่แล้ว เขาเลยให้อิสรภาพกับคุณให้คุณได้เลือก ให้คุณได้เลือกคนที่ใช่ที่สุด คนที่ดีที่สุด เขาถ้าเป็นผู้ชายเขาก็ดูแมนมากเลย เขาดูแมนมากเลยนะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ เพราะว่าเขายอมที่จะให้คุณเลือกคนที่ดีที่สุด ในวันนี้เขาขอโฟกัสในเรื่องงาน ในวันนี้เขาขอโฟกัสในเรื่องความสำเร็จ แต่ถ้าวันหนึ่ง คุณยังพร้อมสำหรับเขา เขาก็พร้อมสำหรับคุณเช่นกัน แต่ถ้าวันนี้นะตอนนี้ถ้าเกิดมา connect กันอีกหรืออะไรกันอีกต้องทะเลาะกันแน่นอน เขารู้ ต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีประเด็นกันแน่นอน ต้องมีคู่แข่งต้องมีเขาไม่อยากเป็นแบบนั้นอะจริงๆเขาไม่อยากเป็นแบบนั้น เขาเข้าใจเขาไม่อยากเป็นแบบนั้นเขาไม่อยากมาเครียดไม่ต้องมานั่งวิตกกังวลในเรื่องของหัวใจอีก คนคนนี้ดูว่างเปล่ามากๆในใจของเขาดูว่างเปล่ามากๆแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเย็นชาแต่จริงๆแล้วในความว่างเปล่าในความเย็นชาของเขาว่าเขา save ตัวเอง แล้วเขาก็แมนถ้าเป็นผู้หญิงก็คือก็แมนนั่นแหละ ยังไงก็แมนยังไงก็แฟร์ ยังไงก็แมนยังไงก็แฟร์เพราะเขาไม่อยากสู้กับใครอ่ะเขาไม่อยากเป็นคู่แข่งเขาไม่อยากแบบ เหมือนกับว่าตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากให้ชีวิตมันตกอยู่ในรักสามเศร้า เขาถึงเลือกที่จะเย็นชา Death The Wheel of Fortune ราชินีถือดาบ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็9ถ้วย แล้วก็9ดาบ9ถ้วย9ดาบ9ถ้วย9ดาบ ในความรักของคุณในความสัมพันธ์ของคุณ เขาไม่ได้ต้องการเร่งรีบ คนคนนี้นะดูเหมือนเย็นชาจริงๆด้วยแหละ ดูเหมือนเย็นชาจริงๆเขาต้องการให้ทุกอย่างมัน perfect ที่สุดลงตัวที่สุดก่อน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงสถานการณ์มันลงตัวโชคชะตามันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้มันไม่ต้องติดขัดในเรื่องใดเลยอ่ะเขาเหมือนเขาอยากเคลียร์ทุกอย่างเขาอยากเป๊ะเขาค่อนข้างเป๊ะในการใช้ชีวิตมากๆไม่อยากให้ชีวิตมันวุ่นวาย เขาอยากที่จะมีความสุขมากกว่า ทำงานก็ต้องมีความสุข ชีวิตก็ต้องมีความสุข ความรักก็จะต้องเดินไปในแบบความสุขอะ เขาไม่ชอบความ toxic อะ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะเข้าใจว่าคุณก็ไม่ชอบความ toxic ด้วยก็ได้ ไม่อยากให้ชีวิตมันมีความรักก็มีแต่ความเครียด มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความเสียใจอะ ดังนั้นในตอนนี้ถามว่ารักไหมรัก แต่ไม่ชอบสถานการณ์ เขาไม่ชอบสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เขาไม่ชอบความทุกข์ เขาไม่ชอบว่าเจอหน้ากันก็ทะเลาะกัน เจอหน้ากันก็มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้ เขาก็เลยตัด ตอนนี้เขาก็ไม่ได้รักใคร แล้วเขาก็ไม่ได้โฟกัสที่ความรักด้วยนะคะ ไม่ได้โฟกัสที่ความรัก เขาโฟกัสที่ความสำเร็จจะมากกว่า เหมือนเขาเบนเข็มความรู้สึกของตัวเองอะ ไปสู่ความสำเร็จเลย ตัด เรื่อง toxic ในความรักออกไปเลย ในตอนนี้เขาว่างเปล่า ในจิตในใจของเขาไม่มีคนอื่นหรอก เขาโฟกัสไปที่ เรื่องอื่นมากกว่า คุณไม่ต้องกังวล ถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆ เขาก็มีความรักให้ที่มีให้กับคุณเป็นราชาถือถ้วยอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ ขอบคุณค่ะ